สวีดัสสวัสดีพี่น้อง <laughs> จักสิมาแนวใดเด้ข้อยแต่ละมื้อ สวีดัสสวัสดีพี่น้องป้องปายมาพ้อกับบ่าวเพชรพากินช่องบ่าวเพชรพากินแล้วก็ช่องบ่าวเพชรพากินใบน้องเนเน่ลาบก้อยทั้งทาง YouTube ช่องบ่าวเพชรพากินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อกราบละครับผมกราบขอบคุณครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเตี๋ยวพี่น้องเตี๋ยวมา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 บ่เว้าห่างใหญ่หลายบ่เว้าหลายห่างแซ่บๆกันเหมือนเก่าเหมือนเดิม โซยโซยโซยบะหมี่เหลียงบะหมี่เหลือง แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
น้ามาแล้ว
เผ็ดหรือเปล่าบัดนี้
ไม่
เนี่ยเออไม่เผ็ดก็กิน
แต่ว่าฉันทำอย่างนี้
ไหนมานี่ฉันเช็ดให้
แล้วมันจะโดนพริกอีกไหม
โอ้ยไม่โดนมันก็โดนเป็นธรรมดาแหละ นิดหน่อย กินเผ็ดบ้างมันจะได้ ต้านทาน
แม่บอกว่าให้หนูกินเค็ม
<laughs> ทำไมต้องกินเค็มกินเค็มก็เป็นโรคไตตัว
เค็ม ไหน
อืม
กินเค็มเขาก็ต้องอร่อย
กินเค็มก็ต้องอร่อย
กินเค็มก็ต้องอร่อย
ไม่อร่อยหรอก มันจะอร่อยได้
พริก พริก พริกติด
มันจะอร่อยได้ไง มันเค็มน่ะ
ว้าเลือดไหล
เอาเช็ดออก
เบาๆไปไหน
เออ
ฮะ
เปาเปาไปไหนเปาเปา
ป๊าป๊าอยู่บ้าน
บ้านไหน
บ้านไหน
บ้าน บ้านเจ้า
ทำไมไม่เอามาด้วย
แล้วหนูไม่มาน้องมาบอกว่าจะ กลับไปเดี๋ยวหนูจะกลับก่อน
น้องเลยไม่มาเลยเหรอ
ใช่
วันนี้ทำไมเธอไม่ไปโรงเรียน
พรุ่งนี้อาหารไม่อร่อย
ฮะ
พรุ่งนี้อาหารไม่อร่อย
มันเกี่ยวอะไรกัน
อาหารไม่อร่อย วันนี้อาหารไม่อร่อย ไม่ไหน
ไม่รู้เลยไหน วันนี้อาหารไม่อร่อยพะนะ เธอแล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าวันนี้อาหารไม่อร่อย
เอาก็ กินอาหารแล้วอาหารก็ไม่อร่อย
เหรอ
เธอเธอก็เลยไม่ไปโรงเรียนป่ะ
ใช่
ไปไหน
แล้ววันไหนอาหารจะอร่อย
ถามเรื่องเรียนบ่ได้ไปอาลาดเลย <laughs> บ่ใช่เฮาพร้อมถามเรื่องเรียน
ยังปะ
บอกพ่อเขาแกกันขนมไปแหน่บ่ใช่เฮาพร้อมนะ ถามเรื่องเรียนเมื่ออาลาด
มีหยังบ่อยู่ข้างในนี่เจ้า
หมูน้อยๆ หรือแบบ เฮ้ยบ่มี มันหมูอยู่
อ่าทำนี่พี่น้องทานไม่คลิปหน้า นั้นพี่น้องก็มาสวัสดีครับ แซ่บก็กินเบิดบ่แซ่บก็กินบ่เบิดซั่นล่ะ